สวัสดีครับ วันนี้มาโรงเรียนบ้านอ้อมแก้ว มาเบิ่งพิธีเปิดกีฬากลุ่มทุ่งทองกวาวของโรงเรียนบ้านอ้อมแก้ว ตำบลกาเหลือง พาไปเบิ่งไปชมว่ามื้อนี้มี
วันนี้นะคะสภาพอากาศนะคะ
รายการหยังแหน่ ตอนนี้กำลังเดิน
คลิปนี้ท้ายเดียว
แจ่มใส
พาเหรดอยู่ครับ
จนจบเลย
นะคะแจ่มใสช่วงเช้าๆ
ไปเบิ่งกันเลยเด้อครับเด้
สวัสดี
นะคะอากาศ
อ
ครับทุกคน
ยังไม่ร้อน นะคะพอสายๆมาสักหน่อยอากาศคงจะร้อนนะคะ ขบวนพาเหรดสายที่หนึ่งเดินทางมาถึง บริเวณสนามแล้วนะคะคุณครูถนอมโสภาสกำลัง
นิวนิวนิว นิว
จัดตำแหน่งให้แต่ละโรงเรียนนะคะประจำที่จุด โรงเรียนของตนเองนะคะ
สำหรับสายที่สองนะคะจากโซนตะวันตกประกอบด้วยโรงเรียนบ้านขนงแก้ว โรงเรียนบ้านโคก โรงเรียนบ้านโป่งสามัคคี โรงเรียนบ้านฝาว โรงเรียนบ้านกุง โรงเรียนบ้านโนนแดงมะม่วงและโรงเรียนบ้านอ้อมชัย ที่เดินมาจากฝั่งตะวันตก ตอนนี้ทั้งสองสายก็เคลื่อนเข้าสู่สนาม โรงเรียนบ้านอ้อมแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวยสดงดงามมากเลยนะคะสำหรับผู้ถือป้ายจุด
เดบอนได้ป่ะนี่ เดบอนได้ป่ะนี่
นะคะนางป้ายจุดเรือพระนางภาคที่สองทุ่งทองกวาว
อาจารย์ครับ ทีมผมเลยพี่ทีมหมอหอยเอ้ยเจอกันเด้อ
นะคะแล้วก็โรงเรียนบ้านอ้อมแก้วมาในตรีมเจ้าหญิงนะคะชุดเจ้าหญิงสวยสดงดงามมากเลยนะคะเจ้าหญิงนะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรคะคุณดวงพร
Princess
Princess ค่ะ My Daydream Princess นะคะ
The Princess.
แล้วแล้วแล้ววังหันนี่ เอาร่วมมือกันสู้
เล่นเล่นเล่นให้เป็นทีมเล่นให้เป็นให้เป็นระบบเล่นให้รู้ว่าเล่นอะไร มิดแห้งไปแห้งแล้ว
ดังดังดัง สายไปทางหูนะดังดังเด้อ
อ้าวออกแก้ว
อ่า น้ำกระจาย
มาเบิ่งเขาเล่นปิงปอง หงส์หนาดีๆ รู้เจ้าของช่องครับ รู้เจ้าของช่องครับ หงกล่องส่องพอมึงนี่นี่ ปีจบ ปีดับก็
จังหวะที่ตัวตัวตัวจะพลาด แล้วโดนสวน เตะให้เขาเตะให้พ้นเตะให้เขาเนี่ยแหละจังหวะที่อันตราย เนี่ย นะ
ในคู่ถัดไปครับก็จะเป็นฟุตบอลหญิงครับ
บ่เล่นนะเฮาบ่
เป็นคู่ที่ห้าครับ
ว่า
ไม่ให้กองหลังเตะ
ฮะ
เธอต้องเตะไปนี่ เตะไปนี่แต่ถ้าเธอเตะเนี่ยเขาจะ เธอเตะไม่พ้นแล้วก็ก็จะสวน
ก็ คู่ต่อไปครับเป็นโรงเรียนบ้านแก้วพบกับโรงเรียนบ้านโป่งสามัคคีครับเป็นฟุตบอลหญิงครับ
โอกาสเสียประตูก็จะมีสูงเห็นไหม เราต้องเตะออกไปไกลๆเตะเตะเนี้ยถึงเพื่อนเรารับไม่ได้แต่ก็ยังก็ยังปลอดภัยอยู่
แล้วก็จะเป็นปิดท้ายที่ฟุตบอลชาย
หรือจะเตะ
โรงเรียนเหลือง
เวลาจะเตะ
ไอ้น้ำ
เตะสู้ให้กับเพื่อนครับ
เนี่ยอย่าให้เขารู้ว่าเราเตะ
นี่น้ำล่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวมีไอ้ จอยกับไอ้ แก้มจอยช่วย โอเคไหมแต่ถ้าเรารับได้เราก็จับเตะได้แต่ถ้าเป็นลูกออกหลังเราก็มาตั้งเตะแค่นั้นแหละ ตั้งเตะตั้งเตะจะเตะไปไหน แนวนี่เลยแนวลูกเลยเตะมันขางเขาหนุน เตะให้ใกล้เตะไปที่โซโมที่โยกที่เน็ตหรือที่หง ไปเลยให้ถึงนี่ให้ถึงสี่คนนี้ แล้วบอลมันก็จะปลอดภัยเราก็จะได้เปรียบโต้กลับ นะเอากันนี่ ดู แล้วก็แล้วก็เวลาบอลมันกิ้งมาเนี่ย ยังไม่ถึงเขตโทษเราวิ่งออกไปเตะก็ได้ไม่จำเป็นต้องจับมาเตะเลยเตะให้ถึงเพื่อนนะจะเตะออก ไม่จำเป็นจะเตะออกเตะให้ถึงเพื่อนแค่นั้นแหละจำให้บอลที่ออกจากเราควรควรจะถึงเพื่อนเป็นประโยชน์ต่อเกม จอยกับแก้มก็เล่นร่วมกัน จอยรับผิดชอบด้าน ด้านซ้ายถนัดไหมเนี่ย
สตาร์เขาซะหน่อย
แก้มรับผิดชอบด้านขวา
สตาร์เอ๋กูมา
แบ่งกันคนละเป็น
YouTube หน่อยจ้า
ก็ นักกีฬาเสื้อด้านในครับเรียบร้อยครับนักกีฬาหญิงครับ เอาเสื้อด้านในให้เรียบร้อยตั้งโห ใส่แหวนนาฬิกาครับเอาสตาร์ทรองเท้าหุ้มส้นครับ
ลง YouTube ด้วยหัวหน้า
ถูกคู่ครับศึกษาเรื่องครับท่านผอ อุดว่า
โอเค โอเค
โปร พบกับบ้านอ้อมแก้ว ขอเสียงปรบมือให้มาทั้งสองทีมครับโรงเรียนบ้านอ้อมแก้วพบกับโรงเรียนบ้านโป่งสามัคคี
แล้วเพิ่นก็ดังไป
มาดูคู่ที่แปดครับเป็นฟุตบอลถึงสิบสองปี
ระหว่างโรงเรียนอ่องแก้วครับโรงเรียนบ้านโป่ง
เราจะยืน
อายุไม่เกินสิบสองปี
นางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมพันปีหลวงครับหนึ่งนาทีครับ เรียนเชิญครับ ในที่สงบนิ่งครับหนึ่งนาทีครับ ขอบคุณครับ รายงานผู้ตัดสินจากชมรมกีฬาฟุตบอลโรงเรียนกำแพงประกอบด้วย ผู้ตัดสินครับนายเดชาวัฒน์พงษ์วงศ์ พงศกรขอสืบพงศกรสอนชัยสุรชาติพพิลม ควบคุมการแข่งขันโดยท่านผอวิรุธ โสทัศน์ เราจะแข่งครึ่งละสิบนาทีครับสิบนาที
อ่องแก้วได้บอล หงไปรับบอลลูก เอาแก้วโยนมา